เดียวกับอีกหนึ่งโรคที่คนไทยเป็นกันไม่น้อยนะครับก็คือโรคเอสจากการติดเชื้อ HIV นั่นเองนะครับล่าสุดมีผลงานศึกษาวิจัยค้นคว้าหลายสิปีนะครับเป็นฝีมือของคนไทยในการนำสารสกัดจากพืชธรรมชาติ5ชนิดนำมาเป็นสารต้านเชื้อ HIV วนะฮะ ซึ่งตรงนี้จะทําให้คนไทยนั้นมีโอกาสที่จะรอดชีวิตจากโรคเอสมากยิ่งขึ้นถือว่าเป็นครั้งแรกของโลกเลยทีเดียวนี่เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยนะครับสำหรับสารสกัดจากธรรมชาติจากพืช5้าชนิดได้แก่มังคุดฝรั่งงาดำถั่วเหลืองและใบบัวบกจากความพยายามค้นคว้าไม่ต่ำกว่า30ปีที่จะช่วยปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้เกิดความสมดุลเป็นผลงานของคณะนักวิทยาศาสตร์บริษัท เอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชนร่วมกับศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับถือว่าเป็นครั้งแรกของโรคของโลกเลยนะครับในการใช้สารต้านโรคเอชที่สกัดจากพืชธรรมชาติโดยฝีมือคนไทยซึ่งผลจากการวิจัยพบว่าสารนี้จะช่วยให้ผู้ติดเชื้อ h i ชวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและไม่มีผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ทำหน้าที่เป็นภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ลดเชื้อไวรัส HIV ด้วยการเพิ่มการคุ้มกันการป้องกันการแพร่เชื้อ HIV ลดผลข้างเคียงจากการใช้ยาต้านไวรัสป้องกันและยับยั้งการติดเชื้อฉวยโอกาสโดยไม่มีผลต่อเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงและการทำงานของตับและไตซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยมากนะครับในการพัฒนาสารสกัดธรรมชาติจากพืชไทย5ชนิดมังคุดฝรั่งงาดำถั่วเหลืองและใบบัวบกเพราะฉะนั้นเขาจะมีงานถแถลง ความสําเร็จนี้เป็นครั้งแรกของโลกอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้23เมษายนครับพี่หนิ